ติดตาม สามหกห้า Breaking News ในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกานะคะ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ได้นำมวลชนร่วมงานวันแรงงานสากลที่บริเวณรัฐสภา พร้อมกล่าวปราศัยต่อหน้าพนักงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานต่างๆ ว่าขอให้กลุ่มแรงงานต่างๆเก็บข้อเรียกร้องไว้รอยื่นต่อรัฐบาลของประชาชนในเดือนหน้า เพราะรัฐบาลชุดนี้หมดความชอบธรรมแล้วพร้อมทั้งประกาศเจตนารมณ์ว่าจะนัดมวลชนสวมเสื้อสีเหลืองในวันที่ ห้า พฤษภาคม เพื่อร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันฉัตรมงคล และนัดชุมนุมใหญ่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เพื่อเรียกคืนอำนาจอธิปไตย ทั้งยังตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะต่อสู้เพื่อชาติ และเดินหน้าปฏิรูปประเทศเพื่อประโยชน์ของทุกคน ขณะที่กลุ่มคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยหรือคสรท และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส ก็ร่วมอ่านแถลงการและประกาศจุดยืนในการเชิญชวนประชาชนและพนักงานรัฐวิสาหกิจให้ออกมาร่วมชุมนุมครั้งใหญ่ในเดือนพฤษภาคมนี้ ชุดสืบสวนคดีกลุ่มวัยรุ่นยิงกันภายในสนามแข่งรถบางกอกแดร็กอเวนิวย่านทองหล่อขออภัยค่ะย่านคลองห้าจังหวัดปทุมธานีทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาได้ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีหลังตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อหาวิถีกระสุนพร้อมภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าสาเหตุมาจากการแก้แค้นระหว่างแก๊งรถซิ่งสองกลุ่มโดยกลุ่มของนายเคนหัวหน้าแก๊งนารากะสีแดงร่วมกับเพื่อนใช้ปืนไม่ต่ำกว่าห้ากระบอกยิงคู่อริกลุ่มนากาโอกะเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวเบื้องต้นนั้นตำรวจเตรียมออกหมายจับผู้ก่อเหตุอย่างน้อยสามคนก่อนจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีส่วนอาการผู้บาดเจ็บทั้งหมดนั้นปลอดภัยแล้ว ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนางเจเน็ตเยเลนได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการเฟดว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีทิศทางที่ดีขึ้นทั้งตลาดแรงงานและและอสังหาริมทรัพย์ที่เริ่มฟื้นตัวได้ดีเพียงพอต่อการทยอยปรับลดการอัดฉีดเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมาตรการ คิว อี โดยเฟดปรับลดการอัดฉีดเงินเหลือ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากเดิม แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว โดยในการประชุมครั้งนี้นะคะเฟดยังคงยืนยันคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ในระดับต่ำจนถึงครึ่งหลังของปี สองพันสิบห้า เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในภาคธุรกิจและอสังหาริมทรัพย์โดยการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐไตรมาสแรกยังเติบโตเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่ำกว่าที่หลายฝ่ายนั้นได้ประเมินไว้ค่ะ ติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใน สามหกห้า Hard News ค่ะ